ปี 57 น้ำท่วมหนัก รัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร มุ่งความสนใจไปที่การนิรโทษกรรมสุดซอย จนสุดท้ายก็ถูกสอยถูกยึดอำนาจ ผ่านมา 10 ปี ปีนี้ 67 น้ำท่วมหนักอีกแล้ว น้ำท่วมภาคเหนือกำลังจะเคลื่อนตัวไหลบ่าลงมาภาคกลาง ทางรัฐบาลก็ดูท่าจะไม่ได้สนใจ มีแต่หน่วยพระราชทานกับพวกหน่วยทหารที่ลงไปลุยช่วยกันในพื้นที่อย่างหนัก แต่สื่อกระแสหลักปิดข่าวเอาไว้ มุ่งสนใจทำข่าวแต่นักการเมืองแย่งเก้าอี้กัน และที่สำคัญรัฐบาลของหลานคุณยิ่งลักษณ์ก็ให้ความสนใจแต่การมุ่งไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือชะตากรรมของผู้มีอำนาจกลุ่มนี้หรือเปล่านะ พอน้ำท่วมมาทีไรก็จะสนใจแต่ทำเพื่อตัวเอง ก็ชวนให้น่าสงสัยว่าตอนสุดท้ายประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า หลานสาวจะตามรอยคุณอาไปหรือไม่ ขอให้ประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเราครับ